ครับสวัสดีครับพบกันอีกนะครับในบทเพลงพระราชนิพนธ์ เพลงแสงเทียนนะครับเดี๋ยวมาดูโน้ตกันนะครับโน้ตอันนี้เป็นบันไดเสียง C major นะครับแต่เป็นในบันไดเสียงบลูนะครับต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าจะมีแฟตเดี๋ยวดูโน้ตนั้นนะครับ ก็ ฝึกเพลงนี้เท่ากับฝึกเพลงแจ๊สเลยต้องพูดอย่างนั้นนะครับเราก็ลองมาฝึกกันดูนะครับ เป็นสเกลบลูเลยนะครับ ดูนะครับมันจะมีเร sharp เห็นไหมครับตัวเรติด sharp แล้วก็มีแฟตคือ โน้ตตัวเดียวกันครับแต่เรียกคนละชื่อก็จะได้ให้รู้จักมีแฟตกับเร sharp เลย ใน เพลงนี้นะครับเดี๋ยวดูโน้ตชัดๆอีกทีหนึ่ง ก็จะได้เดี๋ยวถ่ายเอกสารไปเลย นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ นิ่งๆไว้ เดี๋ยวจะสอนลองดูนะครับลองไล่โน้ตดู นะครับสำหรับเร sharp มีแฟตเร sharp ก็ตัวนี้กดเลย นะครับ เพลงนี้จะเน้นเสียงต่ำสังเกตโน้ตจะมีจุด ถ้าเกิดโน้ตมีจุดเช่นอย่างนี้นะครับ มีจุดข้างล่างนี่เราก็เล่นเสียงต่ำ ต่ำลงมาจากโดนี่เห็นไหมครับ อย่างมีแฟตก็กดตรงนี้เลยสีดำนี่ตัวนี้นะครับเร sharp ก็คือตัวเดียวกัน นะครับถ้าเกิดไปเสียงสูงก็กดตรงนี้ T flat โอเคนะครับเดี๋ยวลองโน้ตให้ฟังเรามาท่อนแรกนะครับ วางมือดีๆนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ไปช้าๆนะครับโดเรมีซอน มีเลโดลา ลงเสียงต่ำเลยนะครับซอนลาโดมี มีเลโดลาซอน ลาแฟตนะครับ โดฟาซอนลา ซอนฟามีโดมีโด ลาโดเรมี มีเลโดลาซอน ซอนลาซอนที ลาซอน เรมีโดลาซอนโด โอเคนะครับท่อนที่หนึ่ง ลาแฟตกดตัวนี้เลยนะครับ มาท่อนที่สองเห็นไหมท่อนที่สองดูโน้ตอีกทีหนึ่ง ท่อนที่สองนะครับ โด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 ทีซอนเรมีซอน โดทีลาซอนเรมีโด เล เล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 โดลาเล โดทีลาซอนเรมีโด เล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 โดลามีลาโดเล มีเลโดลาลาซอนโดโดทีลาซอนเรมีโด ลองฝึกเล่นกันดูนะครับเพลงนี้เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ฝึกไว้ จะเพิ่มพูนฝีมือขึ้นนะครับ พบกันใหม่นะครับใน เพลงต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ฝากโน้ตแสงเทียนไปด้วยนะครับอันนี้เขียนไว้นานแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับ